<laughs> หามุมหามุม อัน ตอนเที่ยงคืน ตอนเที่ยงคืนเนาะหาหามุม มันก็จะ มืดแน่อยู่ตรงใดก็มืดกล้องดีปานใดก็มืดเพราะว่าไฟมันบ่อันนี่เนาะจ้ะ เอ่อได้กล้องมาใหม่ก็มืดคือเก่า <laughs> อันนั้น ไปเพิ่นว่าอั่นทำช่อง YouTube หาคอนเทนต์ของตัวเองซั่น คอนเทนต์นี่ก็อันอยู่ในหัวนี่หลายอย่างไปตรวจงานก็คอนเทนต์คอนเทนต์มันคือหยังล่ะคอนเทนต์ก็อิหยังล่ะหึ อัน ความเป็นตัวตนบ่ หาบ่พ้อจ้ะเอาแบบว่าเฮ็ดคือเราสบายใจเฮ็ดเนาะ จักสิเฮ็ดไปแบบใดอะช่อง YouTube ก็เลยอิอิหยังเขาก็เฮ็ดเบิดแล้วแนวอยากแนวกินอิหยังเขาก็เฮ็ดเบิดแล้วเนาะ จักสิเฮ็ดหยังก็เอ่อเราอยากถ่ายหยังก็ถ่ายนั่นล่ะจ้ะ สำหรับคนที่เริ่มถ่ายเนาะสำหรับคนที่แบบว่าเออ เริ่ม เอ่อถ่ายช่องวิดีโอใหม่บางคนเพิ่นก็ เลิศเนาะจ้ะเพิ่นก็เก่งอุปกรณ์นั่นนี่แต่ว่า เราก็ถ่ายไปตามยถากรรม อัน อิหยังเกาะคอนเทนต์หาคอนเทนต์ของตัวเองเออ ก็คือความคิดว่าเออเราสินำเสนอแบบใดแบบนี้บ่มันก็อยู่ในหัวตลอดสินำเสนอหยังดี <laughs> คือนำเสนออิหยังดีคิดบ่ออก เออก็เลยว่าอั่น นี่ล่ะคิดพ้อหยังก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะเพราะว่า สิเข้าไปเบิ่งแต่แต่ช่องของเจ้าของซุมื้อก็บ่ได้เออ วิดีโอก็มีแต่ต้องมีวิดีโอใหม่ๆแล้วก็บ่ได้ไปไสเออเราก็ต้องเฮ็ดวิดีโอ เฮ็ดไว้ท่าเบิ่งของเจ้าของเนาะ อันเฮ็ดจั่งใดก็บ่แจ้งเนาะจ้ะ <laughs> ได้กล้องมาใหม่ก็เฮ็ดแจ้งโอ๊ย เฒ่าคัก เฮ็ดจั่งใดก็เฒ่า <laughs> ลองกล้องนะจ้ะลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองเบิ่ง กล้องมันสิเป็นแบบใด